แฉพ่อแท้ๆเป็นลูกที่ไม่ยอมรับ ล่าสุด ภีม ภาคิน โหมงานนอกวงการดูแลแม่แม้ ”เจค ศตวรรษ” ไม่ยอมรับ ภีม ภาคิน เผยพ่อ ”เจค ศตวรรษ” เงียบกริบ ไม่ได้ติดต่อมาเหมือนเช่นเคย หลังออกรายการวูดดี้ ลั่นไม่ต้องการตรวจ ดี เอ็น เอ มองเป็นเรื่องในอดีตของผู้ใหญ่ วอนผู้ใหญ่ป้อนงานเพิ่มหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว เคยออกมายืนยันแล้วว่าไม่ได้เจตนาแฉพ่อเพราะอยากดัง สำหรับภีม ภาคิน บวรศิริลักษณ์ ลูกชายอดีตนางแบบชื่อดัง แอน กัญญารัตน์ บ่อสันเทีย และนักแสดงหนุ่ม ”เจค ศตวรรษ ดุลยวิจิตร ที่ก่อนหน้านี้ลุกขึ้นมาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตตัวเองในรายการวูดดี้เกิดมาคุย แฉผู้เป็นพ่อว่าไม่รับผิดชอบและไม่เคยรับว่าตนเป็นลูก ทำให้ตนต้องเป็นเสาหลักของที่บ้าน พอแม่ป่วยเป็นวัณโรคกระดูก จนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ อายุ ยี่สิบ ปี ต้อง drop เรียนและรับภาระดูแลแม่ น้อง ยาย และน้า ที่เป็นโรคประสาทอีกสองคน ด้วยเงินรายได้จากการแสดงเพียงเดือนละ สองหมื่น บาท แต่กลับมีค่าใช้จ่ายไม่ต่ำกว่าเดือนละ เจ็ดหมื่น บาท งานนี้ทำเอา ”เจค ศตวรรษ” โดนถล่มด่าตามระเบียบ ฟีดแบ็กหลังจากออกรายการก็มีทั้งแง่ดีและแง่ลบครับ ผมก็พยายามอ่านแต่แง่ดีครับ ไม่ค่อยอ่านแง่ลบเท่าไหร่ เพราะอาจจะมีบางคำถาม บางคำตอบที่ทำให้รู้สึกท้อ รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ ซึ่งผมก็จะอ่านแต่ข้อดี แล้วคอยมาเล่าให้แม่ฟังครับ กระแสข่าวไม่ดีไม่ดีในอินเทอร์เน็ตคุณแม่ไม่ซีเรียส เพราะคุณแม่ไม่ค่อยเปิดอินเทอร์เน็ต ส่วนมากแม่จะดูข่าวจากทีวีมากกว่า คือให้แม่ไม่รู้เรื่องดีกว่า เพราะถ้ารู้สึกไม่ดี แม่จะรู้สึกไม่ดีสองเท่า เลยให้แม่ไม่รู้ดีกว่า พิมพ์บอกเคยทุกข์ แต่ไม่รู้จะระบายบอกใคร เคยร้องไห้แล้วนั่งอยู่คนเดียวเงียบๆทั้งวัน บางครั้งก็อยากยอมแพ้ชีวิต หนีไปบวช เคยตั้งใจบวชให้แม่ แต่ก็ติดไปหมด ถ้าบวชก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ถ้าบวชไปแล้วที่บ้านจะอยู่กันอย่างไร พิมพ์หาเงินได้คนเดียว ตอนนี้ว่างทุกวัน ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ก็ล็อกวันรอให้เขาเรียกไปถ่ายละคร บางอาทิตย์มี บางอาทิตย์ก็ไม่มี บางทีคนติดต่อให้ไปทำงาน ส่วนใหญ่งานจะมีวันศุกร์หรือเสาร์ ก็ชนกับถ่ายละคร อยากรับ แต่ก็ไม่กล้า เพราะไม่รู้ว่าจะมีถ่ายละครหรือไม่ บางทีก็รู้สึกเสียดาย พิมพ์เคยไปทำงานอีเวนต์ ทำหน้าที่ยกของ ได้วันละพัน คนจำได้ก็หัวเราะ แต่พิมพ์ไม่อาย นี่คืออีกรสชาติชีวิตเรา วันหยุดเวลาอยู่บ้าน พิมพ์ทำความสะอาดกวาดบ้านถูบ้าน ซักเสื้อผ้าแม่ แม้กระทั่งชุดชั้นใน ทำกับข้าว พอทำทุกอย่างเสร็จก็นั่งดูทีวีกับแม่ แม่ชอบทำกับข้าว ไม่ชอบสั่งอาหารกิน เพราะรสชาติไม่ถูกใจ เมนูที่แม่ชอบทำคือไก่น้ำแดง บางทีถ้าพิมพ์มีเงินก็พาไปกินข้าวนอกบ้าน พาไปดูหนัง ไม่ค่อยได้เจอตัวเป็นๆสักเท่าไหร่ สำหรับภีม ภาคิน ที่ล่าสุดมาเป็นแขกรับเชิญรายการจุดเดือดทางช่องสอง บันเทิงมาเต็ม หมายเลข สามสิบแปด โดยพิธีกรคู่เดือด อุบวิริยะพงษ์อาจหาร และโกธีรศักดิ์พันธุจริยา รวมด้วยฝันครุสุดาวันมา ทำหน้าที่พิธีกร ซึ่งเจ้าตัวก็ดูผอมผิดหูผิดตา แต่รู้สึกว่าน้ำหนักตัวเองลด รู้สึกด้วยจากการใส่เสื้อผ้า อาจจะเพราะช่วงนี้เพิ่งหาย